สวัสดีครับพบเจอกันเป็นเช่นเคยนะครับในช่องชีวิตงานลูกทุ่งครับ <laughs> ลิ้นพันกันเลยครับพี่น้องตื่นเต้น <laughs> วันนี้จะพามาลงเรือนะครับใส่ลอบแล้วก็ยามลอบด้วยนะครับ กันนาชอครับผม
อ่า
นี่ครับโอ้โหหมาย หมายของเราหมายนี่ผมก็ไม่เคยมาไม่เคยลงเลย เป็นครั้งแรกนะครับ
อ่าจะได้ไปได้สิ
อ่างเก็บน้ำครับผมจะเอาละเนี่ยอุ้ยลงเรือแล้วพี่น้องไปแล้ว ตื่นเต้นครับไม่เคยลงสักที เป็นการดักลอบครับปูลอบดามาดักเอาไว้ ช่วยกันครับ ดันเรือแป๊บนึงนะครับ ไปด้านไหนจ๊ะ
เดี๋ยวรอบขึ้นก่อน
อ๋อนี่นะโอ้โหถึงไหมจ๊ะ มาเลยผมช่วย จ้ะถึงถึงถึง โอเคครับโอ้นี่ครับลอบใหญ่ ลอบปลานิลครับ
เอาอย่างอื่นที่ต่อ
จ้ะ <laughs> เอาทุกอย่างปลาเลยเนาะ
วางของเห็นไหม
จ้ะฉันก็นั่งเรือดีไม่ดูนี่ คงเคลงไหม
นั่งล่างก็ได้นั่งลงนี่ก็ได้ นั่งสูงมันจะคงเพลง
อ๋อนั่งนั่งสูงจะคงเคลงโอเคเดี๋ยวนั่งล่างนิดนึงครับ โอเค จะไปแล้วครับ ออกเรือกันครับผม
เดี๋ยวดูหนูกันมันมีเลย
โอ้ โอเคครับมันเกาะเมื่อกี้อ๋อนี่ไงหลังหนึ่งใช่ไหมจ๊ะ
ไม่มีหรอก
อืม
เนี่ยวางไว้เก็บกระติบ
วางไว้อย่างนี้เลย
นี่อันนี้พวกเราสั่ง
จ้ะ หลังแรกไม่เห็นครับ ไปกันต่อครับผม กันต่อช่วยพายด้วย หลังที่สองใช่ไหมจ๊ะ น้ำใสเจ้วเลยครับ ว้าว บรรยากาศสุดยอด
งา
อ่ะเดี๋ยวผมถ่วงน้ำหนักไปให้จ้ะเอาเลย
นี่เป็นงามีมั้ย ไม่มี
จ้ะไม่มีนี่อ่ะไม่มีก็วางไว้ต่อครับผม
นั่นแหละแหละ
ไปต่อครับ
รักหนึ่งเรื่อง นี่รักหนึ่ง
มีจักอันจ้ะนี่
โอ้ติดขวานหมดแหละ
สิบกว่าอันโอเคอันนี้เพียงแค่อันที่สองครับพี่น้องติดตามรุ่นกันยาวๆเลยครับ
หัว
พายเรือตามป่าลำพันครับผมเลาะไปตามป่าลำพันในอ่างเก็บน้ำบ้านผมนี่ครับ อันนี้ทิ้งไว้สามคืนนี่จ้ะได้ข่าวว่าทิ้งไว้สามคืนแล้ว
สามคืน
<laughs> สามคืนเพิ่งมายามครับผม
นี่ก็ไม่น่าเห็น
อ่าหลังที่สามก็ยังไม่มีแต้มครับผม
ปลาไหลเลย ยังไม่เห็น
ไปเรื่อยๆครับผม
นู้นแหละ วนมาขึ้น
จ้ะ
วนไปนู่น
อ๋อ เอาละครับออกที่โล่ง ปึ๊บเนี่ยครับพี่น้องบรรยากาศ บรรยากาศดีจริงๆครับ น้ำใสเจ้วครับผม ว้าว นี่ครับ ไม่พายเอามือลาน้ำไม่ใช่ <laughs> อืมอีกหลังนึงครับผม มาลุ้นกัน เอาละถ่วงน้ำหนักไว้ครับ
นี่ก็ไม่น่าจะมี ว่า แน่นอน
หลังที่สามก็ยังครับเดี๋ยวถอยหลังครับ
ก็ลูกตรงนั้นวางไว้หายไปไหนนอน
มีหลบหายด้วยหลอบหาย
เสียใหญ่
ไปกันต่อครับ
เป็นจะตลาด
โอ้ยข้างล่างเป็นสลายน้ำใสเจ้วครับ เห็นไหมน้องพี่น้อง อ้าว อืม
นี่เดี๋ยวนะตามจะนอนข้างบนเวลากลางคืน
เนี่ยกลางคืนมาส่องแทงได้ด้วยนี่พี่น้อง
ได้ได้ได้
นี่สลายนะครับไม่ใช่ดินนะ
เท่าไหร่
เป็นสลายอะไรไม่รู้ไอ้
หางกระหลอก
ไม่แน่ใจแต่มันเป็นมันจะหนาตึบเหมือนดินเลยจริงๆน้ำลึกมากนะครับน้ำลึกมาก
ไม่ต้องลงก็ได้มันน้ำใส
น้ำใสมองเห็นตัวปลาเลยครับถ้ามีปลาติดรอบนี่
นี่ก็
เห็นเลยครับผม ก็ยังครับผมครับ
เห็นอยู่ฟาวหลายนอน
จ้ะ
ตอนไหนตรงนี้เด้ตัวใหญ่สองตัว
อืมรอบก่อนที่มาดูเห็นว่าได้ตรงนี้ครับสองตัวใหญ่ๆปลานิลใช่ไหมจ๊ะ
นะ
อ่ะมาลุ้นกันวันนี้เป็นยังไง
หมดหรอวะ
<laughs> มันไม่แน่นะตรงไหนมันเคยเข่า ลุ้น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  มีหลบเอียงๆเลยนะน่ะ
ตั้งแต่แรก
ลุ้นลุ้นครับพาลุ้นอยู่ไกลๆนี่แหละเพราะว่าไปไม่ได้ครับลุ้นบริเวณหัวเรือเลย ยังไงจ๊ะ
ไม่เห็น
ไม่เห็นโอ้ยังยังยัง ยังไม่มีแต้ม
มันมีแผงอยู่ตรงนี้แล้วก็ซักมันไว้แล้วมันโดน
อ๋อมันมีแปลง
แผงอยู่ตรงไหน
จ้ะน่าจะได้เจ้าของแปลงไปแล้วแหละยังไง <laughs> ไปกันต่อ โอ้ยสุดยอดชอบบรรยากาศครับ ไม่ได้มาแบบนี้สักที
ปลาเต็มเลยบายมันตลาย
กลางคืนนะจ๊ะ
ตอนนี้เลย
ตอนนี้นะโอ้ยเนี่ย
ตอนนี้ ยินดูปลาเต็มเลย
นี่จ้ะ
บายไปบายมา
อืม โอ้หนุนอีกหลังนึงครับ
อ่าสปาเหมือนเดิม เงียบกริบเลย
ไม่หมานมั่งเลย มันหมานมั่งเถอะ ก็ยังครับผม ไปกันต่อ
นินได้เลย
ดูอ่ะโอ้ดูมันลบนะเนาะ
นินได้เลยนินได้เลย
มันลบ นี่ครับ หางน้ำเลย
นินทั้ง
มันขึ้นมานอนอาบแดดนะเนาะ
นอนนะ
โอ้ถ้างั้นทำขาชังลงนั่งยิงนี่เนาะ
ตามอยู่แต่สลาย
สาลายครับ สวยสวย
เนี่ย
จ้ะ
ไม้โป่งเห็นไหม
จ้าเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวจับมาให้พี่น้องดูจักตัว ฮึบมาบอืม อ่ะ พี่น้องหอยโข่งครับ มันต่างจากเชอรี่ยังไง โอ้โอ้โอ้ <laughs> ทำไมจ้าจับหอยโข่งเนี่ย ทำไม
โอ้หอยโข่ง
ได้เลยจ้าไม่เป็นไรครับ
ใหญ่
เนี่ยพี่น้อง
มันเป็นหาอยากมันจะดี
อ่ะปล่อยครับเนาะปล่อยปล่อยอนุรักษ์ไว้ครับ ตุ้ม
อยู่ไหนก็ปลาหมดเลยเนาะ
อ๋อนี่ก็อ๋อนี่ก็มายามมันนี่ ถ้ามีตัวนี่เห็นเลยนี่จ้ะ
มีตัวเห็นเลย
ดินตุ้มตอมตุ้มตอมมันเนาะ
นี่ก็ไอแนวเนี่ยหลาย
โอ้
เนี่ย
อ่ะฉันเอียงไว้ให้แล้ว อืมไม่มีจริงๆด้วยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวกระโดน
ใส่ไปต่อจ้ะ
หายหายหาย
อืมพูดถึงคนที่เขาชอบกินหอยนี่ก็ นามาหานะเนี่ย
ตัวหนึ่ง
หรือไม่ก็เดี๋ยวสักวันน่ะฉันจะมาหาไป
ตัว
ทำกินจักหน่อย
อะไรไหมล่ะ
<laughs> ยังหรอกจ้ะ อึ๊บโอ้นี่ก็โคง โคงครับไม่ใช่เชอรี่มันต่างกันจริง
แต่เมื่อตัวนึง
ๆอ๋อโคงนะโอ้โคงใหญ่อันนี้โคงใหญ่อู้โคง ไม่โคง
ตัวนึง
เมื่อก่อนเยอะนะบ้านฉันก็เยอะโนนสูงแต่เดี๋ยวนี้ก็ศูนย์พัน หาไม่มี
อืมวางตรงไหนดีเนาะ หามองลงไม่ได้เลย ก็ดูตรงนี้เนาะ
จ้ะ เดี๋ยวเราลงรอบสองหลังนี้กันครับ ก็วางลงไปเฉยๆนี่แหละเนาะ
ลงเลยเดี๋ยว
นะลงเลยเหรอโอ้เดี๋ยว <laughs> เรือความไหมไม่ความเนาะ
มา
โอ้ลงเลยนี่จ้ะแล้วก็ ทำทางสักหน่อยโอ้ โอ้น้ำคือจะเย็นสบาย โอ้บุกเข้าไปนู่นเลยอ่ะ น้ำเพียงเอวครับ ครับวิธีดักลอบของนายช่อครับผม
ปลาออกปลา
พานช่อครับ
ปลาออกปลา
โอ้ดักปลาออกจากป่าอ๋อตามช่องเนาะช่องต้นลำพันธ์
ปลาออกจากปลา ส่ง จวด
มีงาฝั่งเดียวเนาะฉันลืมสังเกต
งาฝั่งเดียว งาฝั่งเดียว
นี่ครับ งาฝั่งของผมนี่ทางนู้นก็เป็นตันเลยครับตูดตันเลย อ๋อนี่คือดักปลาออกจากป่าก็คือเราเอางาไว้ฝั่งนู้น เอาแล้ว อ๋อฉันนึกว่าน้ำลึกกับประมาณนี้เองเหรอ ทั่วหนองไหมจ๊ะ ซ้ำซ้ำนี่มดหนองไหม
ไหน
นี่แหละลึกซ้ำนี่มดหนองไหม
มันจะมีบองว่าน้ำแจ้งๆนั่นลึก
อ๋อตรงตรงที่สลายบางๆกันลึก
ลายมันนี่เดินไหนหมดแหละ
อืมโอ้ยทางนั้นมาเดินเก็บหอยโขงได้เลยนี่ อืมอีกหลังหนึ่งครับ
ไม่เห็น
ก็ยังยังไม่มีแต้มครับ
แต่วันเดียวตอนนั้นหรอวะ
แต่วันเลขได้นี่จ้ะ
เรียกได้
อืม ก่อน
ได้แบบเบอร์เบอร์เลยอ่ะ
ได้แบบเวอร์เลย โอ้โห บอกได้ไหมจ้าเท่าไหร่
มันสี่ตัวนะวะนั่นสี่ตัว
สี่ตัวใหญ่ๆ
สี่ตัวใหญ่
โอ้ตัวละเป็นโลนะ
สองโลสามโล
ตัว ตัวละสองสามโล
สองโลสามโล
โอ้เมเจ้า อันนี้ตัวละสองสามโลครับสี่ตัว
ปลาใหญ่มันก็ได้มันค่อยถูกถ้าถูกแล้วมัน สนุก
<laughs> เอ้ายังมีรุ่นนะเว้ย สักสองตัวนี่ผมว่าก็สุดยอดละ
เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวขึ้นเรือนะ
โอ้ขึ้นเรือครับอืมผมต้องถ่วงน้ำหนักไว้ให้ เอาละผมถ่วงไว้ให้ละ
เทน้ำก่อน
โอ้เจ๊ <laughs> อืม เอาละครับ ไปกันต่อ ยังมีรุ่นหน้า โอ้สวยงามจริงๆ
เก็บหอยเหมาเรือเด้อ
จ้ะ โอ้ยหลายเลยเลยผมว่าถ้าพายวนดูดีๆนี่
ยืนยืนยืนขึ้นก็เห็นเลย
เนี่ย ได้เป็นขุดถังแท้ๆเลยฉันว่า
เดี๋ยวลูก
เหลืออยู่ลูกเดียวครับน้องนี่แต่ยังมีน้องอื่นอีกใช่ไหมจ๊ะ
เอ๊ะตรงนี้ มีน้องเดี๋ยวนี่แหละ
อ๋อนี่นึกว่ามีน้องอื่นโอ้เหลือรุ่นลูกเดียว เอาลูกสุดท้าย เอานั่นเป็นกำหรืออะไรนั่นน่ะ โอ้นี่ลูกนี่อยู่กลางนี่เลย
อันนี้ อันนี้ปลาเสียมากดหรือเปล่าเนาะวันนั้น
<laughs>
มันดักไว้
เอาพานเสือลงมาด้วยเหรอ
ปลาเสียลงมาสองเอ้ยมากินปลาเนี่ย
โอ้ อ่าไม่เห็น
มันกลับทางก่อน
ครับ ต้องคาดเดาว่าปลาจะวิ่งทางไหนเนาะ ตามช่องสลาย บุ๊บมา มันมัน มัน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 
อืม
ไปทางไหนจ๊ะ อ๋อทางนู้นทางนู้น
ถ่ายต้องมั่ง ถ่ายรู้ขี่ปลานิลเคยเห็นไหม
ขี่ปลานิล
ขี่ปลานิลใหญ่
โอ้นี่ไหนจ้ะไหนจ้ะ ไหนไหนไหน ขี่ปลานิลใหญ่พี่น้อง
ขี่ปลานิล
ทำไมจะได้เห็นเนาะ
ขี่มันเยอะ เอาต่อยคือมันจะแตกไหม เนี่ย
อ๋อนั่นนั่นนั่นโอ
นี่ขี่ปลานิล
้ เห็นไหมพี่น้องเหมือนไส้เดือนเลย
เนี่ยขี่ปลานิลนี่ขี่ปลานิลใหญ่
จ้ะเหมือนไส้เดือนเลยเนาะ ปาดเอานี่ เออมันก็ยังกับไส้เดือนนู่
เนี่ยขี่ปลานิล
จ้ะ ตัวละเป็นโลนี่นี่
โลสองโลขึ้นไปนู่นเลย
โอ้ขี่มันเท่าไส้เดือนนะพี่น้อง <laughs> โอ
แต่ไหนจะบอกว่าป๋ามันนอนอ้ยู่บนเนี่ยไปล้างคืนอ่ะทำมาทำมาสองนาน
จ้ะ
เห็นเห็นแน่นอน
อืม พายเรือฉมวกใหญ่ๆแทงเนาะ
มันก็วายเนี่ยวายตามช่องกันเนี่ย
อืมเอานี่แนแนววิธีหากินครับผมครับ ท่านใดมีฉมวกใหญ่ๆก็ ลองดู มีเรือนะครับ
นี่ทั้งนั้นเลยเด่นนี่นี่ นี่ทั้งนั้นเลยเด่นนี่
ขี่ปะนิน
ขี่ปลานิล
จ้ะโอ้โอเค
ก็เลยเห็นไหมเนี่ยเห็นตาเปล่าเห็นนี่เนาะ
จ้ะเห็นนี่ครับ พี่น้องเอ้ยจะเห็นไหมเนาะในกล่อง
ขี่ปลานิล
จ้ะ
ขี่ปลาทั้งนั้น
เหลืออยู่ อันหนึ่งใช่ไหมจ๊ะ
ทำ
มาลุ้นกันพี่น้อง จะเห็นหน้าปลาน้องนี่ไหม สงสัยจะ
ไม่เห็น
สงสัยจะ ไม่เห็น <laughs> อาย
ไม่เห็นสักตัวเลย
วันนี้เป็นวันไม่หมานครับเดี๋ยวสักวันสักวันครับผม สักวันแหละนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวพามาดูใหม่ครับ
ลงข้างใน เดี๋ยวนี้ก็ลง
จ้ะที่นี่นายชอจะมาอีกวันไหนนี่
สองสามวันสามวันสี่วันนั่นแหละ
อ่าทิ้งไว้สามสี่วัน
มันติดก่อนก่อนไม่รู้สิ
จ้ะเดี๋ยวสามสี่วันเดี๋ยวฉันจะติดต่อมาอีกทีหนึ่ง
โอ้ยฝาเยอะจน
อันนี้จะมาหาที่วางอีกหลังหนึ่งครับผม
ที่วางลำพังเลย
วันนี้ไม่หมานไม่เป็นไรครับ แต่ได้ชมบรรยากาศได้เห็นอะไรที่ไม่เคยเห็นครับผมนี่ครับอุ้ย
ปลาสูบปลาสูบปลาสูบ
กระสูบกระไหลนี่จ้ะ
สูบปลาไอ้ไทยปลาอะไรเนี่ย
อืม ต้นอันนี้พักเอ่อพักกะโตวาครับบ้านผมเรียกพักกะโตวา
ไทยปลาไทย
เนี่ยเนี่ยกะโตวา อยู่ใต้น้ำ กินได้นะเนี่ยเป็นพักได้
เรือหามองวางกัน
จ้ะ หาที่วางอีกหลังหนึ่งครับผมครับ
ปลาออกฝั่งเวลาปลาออกฝั่งมันวิ่งไป
โอ้จ้ะ
วิ่งเร็วไม่ดูตาหมาตาเรือหรอก
อืมปลาออกจากฝั่งวิ่งไว เพื่อวิ่งซบช่องเนาะปุ๊บเลยนะ
เดี๋ยว ช่วง
อืมโอเคครับนี่ครับการคาดเดาการอ่านใจปลาการ รู้จักธรรมชาติของปลาครับ ผ่านปลาครับผม โชยสุดยอดแล้วนะครับ นี่ครับเอาต้นลำพันมัดไว้นะครับกันมันลอย อันนี้เลนของใหญ่ครับปลาใหญ่เน้นปลานิลใหญ่เลยนะครับปลาน้อยไม่เอาเลยครับ รุ่นสองนิ้วนี่หลอดมัด ตาห่างมาครับเมื่อกี้เหมือนจะห่างเนี่ยสามนิ้ว
เอ๊ะหมดละ
จะ กลับบ้านกันขนเรือขึ้นรถครับ รอบหน้ามาดูกันใหม่พี่น้อง รอบนี้ไม่หมานต้องขออภัยที่ไม่ได้เห็นหน้าปลาแต่วิว สวยมาก
อืม
การหาอยู่กินแบบบ้านเราครับผมครับ โคราชบ้านเองครับผม อำเภอหนองบุญมาก ยังมีหนองน้ำใสๆให้ได้หาปูหาปลา กินกันต่อไปครับผมอืม
เออนี่นี่นี่ นี่นี่ช่องไอ้ปลามเดิน
อืมมีช่องปลาเดินด้วย
เออมันช่องปลาเดินนี่นี่นี่ช่องมันเลย
โอ้จริงด้วยนุ่น
เห็นไหมเห็นไหมนี่
ใช่ครับในตานี่เห็นได้พี่น้องมันจะเป็นร่องร่องของสลายอ่ะ
ลองสลายมัน
เนี่ยเนาะ ช
เราตักมันก็ไม่ยากสู
บชึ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 บไปเนี่ยเนาะ โอ้ปลาใหญ่ครับเวลามันเดินคือมันหนาไงมันก็ต้องทำทางเดินนะเนาะ นี่ครับ
กัดไปเลยแบบทางหนูเลย
<laughs> เนาะโอ้ทำอะไรมันดักมันได้ฮะ ทักบ่วงไหม
วางกับวางไงมันเขาฟุกๆเลย
โอ้อันนี้ได้ได้ความรู้หลายอย่างครับผมก็ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะ นี่ครับ พานนาช่อของเรานี่เซียนครับผมครับอ่าน ออกหมดเลย ผมนี่เห็นก็ผมก็ว่าล่องนกเดินนะเอ้า <laughs> นะครับพวกนกน้ำเนี่ยที่ไหนได้เป็นปลาครับผม
ปลาลูกมันเลี้ยงน้ำ
อ่ะขี่ปนินก็ได้เห็นครับ ล่องปลาเดินอาจจะเรียกว่าทางปลา ก็ได้เห็นครับเอาได้เห็นห้อยโคงด้วย
หอยนี่เยอะเนาะหอยนี่เยอะเลยเนี่ย
จ้ะ นี่ได้เห็นห้อยโคงด้วยผมไม่ได้เห็นนานเลยจริงๆ ผมคิดว่ามันสูญพันธุ์ไปจากบ้านเราแล้วนะ ก็เห็นว่ามีหนองนี่หนองเดียวครับที่ยังมีหอยโขงอยู่ ไปครับขึ้นบกกันนะครับวันหลังรอบหน้ามาดูไหมเนาะเบิกทางใหม่ครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนแล้ว มายามจัก ห้ารอบ <laughs> เอาละเดี๋ยวผมขึ้นบกก่อนนะแป๊บหนึ่งนะ
สองรอบเลย
นี่พี่น้องมันเหลือเกล็ดติดเรืออยู่รอบก่อนครับนี่ รอบนี้ดูแตะเกล็ดเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ใหญ่นะเนี่ยเท่าเหรียญบาทนะเนาะ รุ่นสองสามโลครับเอาเรือขึ้นรถตุกๆกลับบ้านครับผมครับ ไอ้โอ้อีกกิบเอยอีกเกล็ดหนึ่งครับนี่รุ่นเหรียญบาททั้งนั้นเลยนะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวสักวันได้เห็นหน้ามันจะได้แหละ เอาสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวเอาเรือขึ้นรถกลับบ้านครับเจอกันคลิปหน้านะครับสามวันเดี๋ยวมายามใหม่ สวัสดีครับ